เอาละพ่อ
เสียมือได้อุ้ม
เออเดินเอาเดินเอาโตแล้วให้พ่ออุ้มน้องคนเดียว เอาละครับ วิถีพ่อลูกอ่อนครับพี่น้อง เสี่ยออด นี่คือ คิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยฮะแต่ว่าผมกับบ่ได้ยากปานนี้ของผมเดี๋ยวผมให้แม่บ้านเบิ่งเนาะ ผมสิบ่ค่อยได้เลี้ยงเองฮะ
แล้วไปนู้นจะจะเปลี่ยนคนอุ้มก่อนเนาะ น้องกลัวมดจะต้องกลัวอะไร
อ่ะ อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ที่เสียเท้า รอป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าจะไปเอารถมา
อาจารย์เย็นเย็นไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ นี่ก็อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับของ เอ่อ บึงกาฬนะแล้วก็ปากคาดนะเพราะว่าบึงกาฬแล้วก็สกลนครนะครับพี่น้องถ้ำเต่าครับเป็นร้อยต่อ นี่พญาถ้ำเต่านะทุกคน นะ ช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วง เทศกาลต่างๆเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าเนาะ ถ้าเป็นช่วงสงกรานต์คนจะมาเที่ยวเยอะมากนะ นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ นะเป็นช่วงวันธรรมดาครับ ช่วงนี้จะมีคนมาท่องเที่ยวเยอะก็ ช่วงสงกรานต์นะครับจะมีคนมาเที่ยวเยอะนะฮะทุกคน นี่ฮะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนน้ำไหล เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ว่า มาท่องเที่ยวเนาะ ถ้าเป็นช่วง เมษาเนี่ยบริเวณน้ำจะแห้งนะครับน้ำจะแห้ง จะเป็นโขดหินนะ
จำลองนะครับ ก็ทำสไตล์คล้ายๆกับ เรือเต่า
นี่ฮะ ทำไมถึงเรียกถ้ำเต่านะหลายคนถ้ามาดูคลิปเมื่อเมื่อปีสองปีที่แล้วเนี่ยผมได้มาพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่ข้างล่างก็จะเป็น โขดหินเนาะ นี่ก็จะเป็นเพิง สลับตลาดขายของนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้มาวันนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนน้ำมันเยอะนะฮะ ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะฮะเพราะน้ำมันเยอะ คือน้ำจะท่วมโขดหินไปหมดเลยพวก แก่งพวกก้อนหินต่างๆเนี่ยจะท่วมไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวพามาเดินดูบริเวณนี้ นี่นะฮะทุกคน เนี่ยยังพอมีโขดหิน ให้ได้เห็นบ้างเนาะเพราะว่า เป็นช่วงหน้าน้ำนะนี่น้ำแกงขึ้นพี่น้อง ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำสีแห้งหมดเลยแถวนี้นะครับสีแห้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ จะเป็นโขดหินนะทุกคน บริเวณนี้นะ แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นจุดท่องเที่ยวนะทางลงไป คนกับสิมาอาบน้ำเนี่ยนักท่องเที่ยวมาอาบน้ำมาเล่นน้ำกันนะครับช่วงหน้า อ่า ช่วงเมษาเนาะ ตรงก้อนหินก้อนใหญ่ๆจริงๆถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ย บริเวณนี้ก็จะแห้งนะ ก็จะลงไปเล่นน้ำได้เลย นี่ฮะทุกคน จะแบบมุมจะประมาณนี้เลยทุกคน หิน น้ำตรงเนี้ยจะไหลไปนู่นนะครับออกสู่ห้วยสงคราม จากห้วยสงคราม ออกไปสู่นู่นนะครับผมแม่น้ำโขงเนาะ
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วย
นะออกไปสู่แม่น้ำโขงนะ ก็เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่ง
ครับ
ที่นี่ก็ เฉพาะช่วง เมษาเราคนจะไปเที่ยวเนาะ
ใช่ใช่ใช่พี่ช่วงสงกรานต์
เออช่วงสงกรานต์คนจะมาเที่ยวเยอะ
ช่วงสงกรานต์นะคนจะมาเที่ยวเยอะมาก
สงกรานต์ มาเล่นน้ำช่วงสงกรานต์เนี่ยน้ำน้ำจะใสจะแบบไม่เป็นอย่างนี้เด้อ
อันนี้โอ ตรงนี้นะครับ
น้ำจะใสเขียวนะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวโอ้น้ำน้ำมันขึ้นเยอะพี่อันนี้
เออ
คนเล่นบ่ได้แล้วนี่
เออเดี๋ยวมาตอนนี้น้ำมันแกงน้ำแกงขึ้นน้ำไหลแห้งน้ำ
อ่าน้ำแกงอ่ะเดินเดินไปดูมุมนู้นพี่
ไป อ่ะ
อ๋อดูใช่ผมมางู งู ต้องเอากิ้งกือ
เอาขี้กังกือ
กิ้งกือลูกความรักอ้ายคือกิ้งกือตกยาง
นี่ครับพามาเบิงแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ
เดินไปดูนะฮะแหล่งท่องเที่ยวอีกที่นะฮะ
สกลนคร ของบึงกาฬนะครับ น้ำน้ำตกถ้ำเต่านะถ้ำเต่านะครับอยู่บรรทาสวัสดิ์ฟังบนบรรทาสวัสดิ์อำเภอโซ่พิสัยเนาะ ฟังนี่ก็
ตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็น
ดงมะทองนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นดงหม้อทองอำเภอบ้านม่วงนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านท่าสว่างนะครับเป็นเขตอำเภอบึงกาฬนะครับผม
อำเภอบ้านม่วง นี่ฮะ
นี่ก็ที่
มีความสวยงามครับ
เที่ยวพักผ่อนนะครับ ตรงนี้
สมัยก่อนแอดมาหน้ามากกับ เมื่อยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วนี่ก็ ไปลงฟังพุ่นครับ นะลงฟังพุ่นฮะ เล่นน้ำเล่นน้ำ แต่ฝั่งนี้เขาจะพัฒนากว่าเนาะเขาจะเอาดินอะไรมาใส่ไว้แล้วก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีห้องนอกห้องน้ำ
นะครับมันจะเหมือนตัวเต่าฮะ จะมามากับป้าไหม
ครับ
เตาเลย
ฮะ
เหมือนเตาเลย
ใช่หลังเต่าเลยมีหลังเต่าเลยนี่แหละเขาเรียกว่าถ้ำเต่า นี่ครับพี่น้อง
นี่ตรงนี้
พามาเที่ยวเบิง แต่ว่า ร้านค้าหรือว่าค้าขายต่างๆก็จะมีเฉพาะช่วง สงกรานต์นะครับช่วงนี้ก็ กสิปิดเงียบเนาะ
ลงมาไหม ค่อยๆลงมานะ ระวังมันลื่น
วันนี้มากับพ่อลูกอ่อนนะ ป่านจับปูใส่กระด้งนะ พาพี่น้องมาท่องมาเที่ยวครับเบิ่งถ้ำเต่า นะน้ำตกถ้ำเต่านะครับโอ้นะ นี่ฮะจุดพีคอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ
นี่นะฮะที่มัน ทำไมเขาเรียกถ้ำเต่านะเดี๋ยวพามาดู
นี่ครับพี่น้องโอ้นะ น้ำแกงขึ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊า
เป็นห้วยสงครามนะครับ
นี่นะฮะ
ออกพละไปสู่แม่น้ำโขง
เขาเรียกถ้ำเต่าจะพาเดินไปดูครับ
โอ้โหนะฮะ
สมัยเป็นวัยรุ่นก็มาจ้าสมัยตะกี้
อลังการมาก เขตอนุรักษ์ ถ้ำเต่า ถึง
มันเป็นเหมือนคล้ายๆเต่านะฮะ
ยังไง โอ้เพิ่นเขียนไว้มึงพี่น้องเขตอนุรักษ์ถ้ำเต่า ถึง โอ้ปรับโอ้ เป็นเขตอนุรักษ์พี่น้องโอ้
ชอบไหม
สวยมากเลยตรงนี้นะครับทุกคนนี่คือจุดพีคเลยนะครับ เราจะเห็นนะครับ
นี่ก็คือเหมือนเต่านะลักษณะเหมือนเต่าเขาเลยเรียกว่า
นี่ฮะแต่ถ้ามาช่วงนะช่วงสงกรานต์เนี่ยฮะก็จะเห็นโขดหินเต็มไปหมดนะฮะ
อ่าช่วงช่วงสงกรานต์น้ำลดนะมันก็จะเป็นโขดหินอย่างนี้แหละครับแล้วก็เดินข้ามได้เลยนะครับผม
น้ำลด นี่ฮะพี่น้องโอ้ยอลังการปะ
ได้ครับลองโยนก้อนหินลงไปดิ
แอดมนาพามาชมพามาเลาะนะครับอีกหนึ่งจุดนะ
นี่ผม
ท่องเที่ยวนะครับของ
แอดออสนะครับแอดออสเฮียออสเบฟแฟมิลี่ก็ต้องมากับพี่มานานะครับ
ของ
อันนี้ก็เป็นบ้านเกิดแกเหมือนกันนะครับแกก็
อำเภอพ้นอำเภอโซ่นะครับ
อำเภอโซ่พิสัยนะครับ
พ้นอำเภอโซ่พิสัย
เพื่อนอยาก เพื่อนอยากมารีวิวบ้านตัวเองมาก
ฮะก็เลยนี่แหละมีโอกาสก็ได้มาท่องเที่ยวน้ำเพลินครับพี่น้อง
นี่นะฮะแหล่งท่องเที่ยว
มีโอกาสมาท่องเที่ยวน้ำกัน ไม่ต้องแปลกใจนะว่าโอ้ทำไม มาอะไรยังไงทำไมคือวันนี้คืออาศัยมาเยี่ยมบ้านด้วยเนาะแล้วก็
ตัวอดิง
อยู่โซ่พิสัยนี่เองนะครับที่ออสกับอยู่โซ่พิสัยนะครับ
อดิงหัวอดิงเลย
แต่ว่าไปขยายสาขาอยู่ บ้านหนองแวงเนาะ
ดูดูมุมนี้โอ้โห
อ๋อเนี่ยที่เขาเรียกว่าถ้ำเต่าเนี่ยฮะคือหินก้อนหินก้อนนี้บ่
อ่าอย่าไปใกล้ป๊าป๊ากลัวจังเลย
หินก้อนนี้คือหลังเต่านะครับทุกคน
อายุลงไป คนนะห้ามลงเออ
หินก้อนนี้คือหลังเต่านะ อันนั้นเป็นส่วนหัวเต่าเห็นไหมฮะ ส่วนหัวเต่านี่เป็นหลังเต่า
ก็ถ่ายคลิปไปก็ตื่นเต้นน้ำลูกนี่แหละครับยามมันตกน้ำ ไม่ได้กลัวเลยเลย
เนี่ยสะพานนะทุกคน มีข้ามไปหากันได้เลยนะ ข้ามจากฝั่งอำเภอโซ่ตะกอนสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ไม่มีสะพานเลย
เลย
บ่มีสะพานข้ามบางสิเลย นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแค่สองฝั่ง
หน้าเต่าหน้าเต่า
สิไปมาหาสู่ต้องไปข้ามทั้งฝั่งคำแก้วคำแวง
โยนเนี่ย
นะฮะแต่ทุกวันนี้ก็เนาะ
อะไรนะลูก
บอกให้
บอกให้
ตัวดิงโดนเต่านี้ไป
หนูบอกให้ลุงตรงนู้นมาดูเต่าตรงนี้อ๋อ
เอาอยาก
ลูกผมบอกเขาจะบอกให้มาเบิ่งเต่า
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศโอ้ยนะ
มองบ้านนั่งนี่นะครับ
มาท่องมาเที่ยวครับ พูดแล้วไหลออกไปน้ำสงครามหมดแล้วครับ
อันนี้คือแม่น้ำสงครามนะโอ้ดูน้ำมันหมุนหมุนสวยมากเลยเนี่ย
ไหลออกไปแม่น้ำโขงเนาะ
ในน้ำหมด
น้ำมันหมุนยังไงโอ้
อัน
บรรยากาศดี
บ้านลี่บ้านต้อนออกไปทั้งผุ่นบ่
แมนแมนแมนพี่
อ๋อป่าศิลาเรียกว่าบ้านลี่ป่าอะไร
นี่ละบัลลีนะ
โอ้นี่บ่
บ้านท่าสวัสดิ์เขาขอบัลลี
อ๋อ
อีกบ้านหนึ่งก็คืออีกชื่อหนึ่งก็คือ
น้ำลงไป
บ้านทาลี
มันทาลี
เออ นี่
นี่ฮะ
น้ำถามว่าลงได้ไหมลงได้ครับแต่ว่ามันก็
โอ้อย่าลงเนื้อน้ำมันแรง
น้ำมันแรง
ไม่ได้
มันเป็นน้ำหมุนด้วย
เอาเอา
น้ำมันหมุน
ป๊าป๊าให้ยืนเอาไหม
นู้นฮะที่ของเสี่ยออสก็อยู่ด้านโน้นนะครับด้านโน้นเลยนะ
ใช่ครับใกล้ๆกันนี่นะครับประมาณ
ป๊าป๊า ต้องลงแล้ว
อืม
ไม่ถึงประมาณสัก สี่ร้อยเมตรป่ะ
สี่ร้อยเมตร
ประมาณสี่ร้อยเมตร
ติดห้วยสงคราม
ถึงห้วยสงครามเหมือนกัน มีสวนปาล์มเดียว ไปดูดูโอ้โหบรรยากาศ ร่มรื่นแต่ทำไมผมร้อนอยู่คนเดียว ร้อนไหมพี่
ร้อน
ผมก็ร้อนนะ
ไป งั้นเราแปดนาทีหรือยัง
ได้แล้วหกแล้ว
<laughs> นี่ครับทุกคน เราต้องให้ถึงแปดนะ
บรรยากาศ
นะฮะ นี่แหละครับพี่น้องพาพี่มาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ สถาน
มันดูผม
จุดแลนด์มาร์คจุดท่องเที่ยวเนาะ
ผมในเงาออกมันดำลูกใต้ผู้เดียว
อีกหนึ่งจุดแต่ว่า จะไม่ค่อยขึ้นชื่อเท่าไหร่คือจะมีเฉพาะช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็น
มายามเย็นนี้ก็บรรยากาศดีมากนะ
สงกรานต์หรือว่าปีใหม่เนี่ยจะมี ถึงจะมีคนมาท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง หน้าฝนเป็นช่วงหน้านานะครับ
แกมา
การท่องเที่ยวก็อย่างที่เห็นอ่ะคือโขดหอกโขดหินน้ำท่วมหมด
มาลูกมา
พี่
ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
เห็นลูกตัวอะไรอยู่ตรงโน้นอ่ะ เขาขึ้นมา
บรรยากาศดี แต่ไม่มีคนเลยวันนี้นะ มันไม่ใช่หน้าเทศกาลท่องเที่ยวเนาะ
อืมถ้าเทศกาลเนี่ยมาเนี่ยคนของสิขายเต็มเลยเด้
แมนครับคนกระลายพร้อม ไปรุ่นกระลาย
เออมาเล่นน้ำกันม่วนก็ยัง
จอดเบิ้งมูสาวทำหน่อยกระลาย
ฮะ
โอ้ยร้อน
อ่ะตามกาลเวลาครับพี่น้อง มาย้อนรอยรำลึกนะ สมัยก่อนเนี่ยเมื่อสามสิบปีที่แล้วเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์มาเล่นพี่แล้วเนี่ย ยามสงกรานต์
พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ผมปั่นจักรยานมาเด้อสมัยตะกี้
<laughs> บอก
มันอยู่ไกลกว่ากันเนาะ
เออ
นิดหน่อยไม่รู้มาหาเตะบอลน้ำมันนี่ละ
นะ พาผู้สาวทำหน่อยมาเล่นอยู่พี่แล้วเล่นนับอยู่พี่แล้วนะมันคือยังไง
น้องแกมาว่าไง สนุกไหมสนุกไหมถามอ่ะ
เอามาเอามา
เอาจับดีๆลูกจับดีๆ
โอ้ย
นี่วิถีพ่อลูกอ่อนขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่
มามาพอแล้วลูก
พามาเบิงถ้ำเต่าครับอยู่ติด
มาป๊าป๊าจะจบคลิปแล้วลูกมา
ระหว่างบึงกาฬกับ
มาป๊าป๊าถ่ายหนูให้มา
สกลนครนะเป็นรอยต่อ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็บึงกาฬข้ามมาฝั่งนี้ก็
ก็คลิปนี้ผมก็พอกันนะครับเอาลูกกันเมื่อยแห้ง
สกลนครนะครับ
ตกน้ำ ขอบคุณมากมากครับผม
นี่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะที่น่าสนใจ ถ้าช่วงเทศกาลช่วงสงกรานต์ต่างๆ ก็มาท่องเที่ยวได้ครับที่นี่นะครับ เพราะว่าเวลานั้นน้ำจะแห้งเนาะจะเป็นโขดหินมาเล่นน้ำเล่นอะไรกัน
เหนื่อย
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม
เหนื่อยตั้งตัวละ